ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองคือหนึ่งกองที่หนึ่งสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีเหลืองหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจอยากให้ทำสมาธิดีๆแล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกันหรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอัปเดตพลังงานปัจจุบันเออดวงคนเราชะตาคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆแล้วแต่บุญวาสนาและการกระทำนะครับมาอัปเดตกันวันนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ อัศวินดาบ Knight of Swords The Chariot อ่า เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles แล้วก็ ราชินีดาบ Queen of Swords แล้วก็ The Lovers เอ้ยคนนี้ดีคนนี้มาแรงคนนี้เด่น มาดูลักษณะของเขากันคุณกองที่หนึ่งเนื้อคู่ของคุณณปัจจุบันอัปเดตตอนนี้คุณมีโอกาสได้เจอคนแบบไหนคนลักษณะไหนเด่นนะครับอ่า เขาเป็นคนใจร้อนเออคุณอย่าเพิ่งหัวร้อน <laughs> พอได้ยินว่าเขาใจร้อนอย่าเพิ่งหัวร้อนใจร้อนในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนปุบปับฉับไวเออทำอะไรคล่องตัวปรูดปราดปราดเปรียวแบบนี้แบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้ จะต้องดำเนินการจะทำอะไรทีก็ฉุบฉับฉุบฉับเดินไวเดินเร็วเออหยิบจับของเลยดูเร็วไปหมดอ่ะดูเหมือนรีบๆไปหมดอ่ะบางคนดูโลกๆดูลนๆได้ด้วยแต่ก็ไม่ใช่จะไม่ดีนะไอ้บุคลิกภาพลักษณะของเขาดังกล่าวเนี่ยมันทำให้เขาเติบโตมาได้ในสไตล์ของเขาเออ ความดูใจร้อนของเขาความดูรีบๆลนๆโลกๆของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเป็นคนดูกระฉับกระเฉงในสายตาผู้อื่นแล้วก็สามารถทำให้เขาเติบโตมาได้เออเห็นเขาใจร้อนอย่างเงี้ยลึกๆแล้วเขามีความอดทนสูงเออเป็นคนใจร้อนที่มีความอดทนสูงประหลาดดีไหมล่ะคุณครับเออมันมีจริงๆนะ คือบางทีใจร้อนอยากได้เร็วๆทำนู่นทำนี่ด้วยความรวดเร็วไปไหนมาไหนเร็วขับรถเร็วเดินเร็วอะไรก็แล้วแต่ชอบใช้ความรวดเร็วแต่บทจะต้องรอคอยขึ้นมาเขาสามารถมีความอดทนรอคอยได้นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีบอกแล้วว่าความใจร้อนของเขาไม่ใช่อุปสรรคในการเติบโตเพราะเขามีความใจร้อนแต่อดทนรอคอยเป็นเออเอาสิ เออคุณสมบัติแบบนี้ แล้วเอาจริงๆนะไม่ใช่แค่ใจร้อนอย่างเดียว ความอัศวินดาบเนี่ย มันยังมีความเด็ดขาดในตัวเองพอสมควรด้วยเรียกว่าคำไหนคำนั้นรักษาสัญญาได้เออพูดจาเชื่อถือได้แบบนี้ก็ได้ตีความได้หลายอย่างในหนึ่งไพ่หนึ่งใบเพียงแต่ว่าต้องดูไพ่แวดล้อมดูบริบทและดูคำถามนะอัศวินดาบมาแบบนี้นอกจากความใจร้อนใจเร็วอยากได้อะไรเร็วๆยังหมายความว่าเป็นคนที่เด็ดขาดเป้าหมายชัดเจนได้ด้วย และย้ำเลยว่า แม้จะใจร้อนแค่ไหนก็อดทนรอคอยเป็นนี่คือข้อดีแล้วแล้วแล้วอัศวินดาบมาอย่างนี้แต่มาเจอคุณที่เป็นราชินีดาบโอ้โห จะเรียกว่ามวยถูกคู่ก็ไม่เชิงเพราะถ้าจะถูกคู่จริงๆต้องเป็นคิงกับควีนแต่ควีนออกมาขนาดนี้บ่งบอกว่าตามพลังงานกองนี้นะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับบ่งบอกว่าต่อให้เขาจะใจร้อนมาจากไหนเขาก็ต้องยอมให้คุณเออ บารมีคุณเหนือกว่าพลังงานคุณเหนือกว่าเขาเป็นแค่อัศวินแต่คุณเป็นควีนนี่ควีนดาบผู้ให้คุณให้โทษกับคนแวดล้อมได้มีอำนาจมีบารมีบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของกิจการตำแหน่งงานสูงๆเป็นประธานบริษัทเป็นกรรมการผู้จัดการหรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวซึ่งมีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดในการใช้ชีวิตในการทำงานถูกไม่ถูกตรงไม่ตรงลองดูนะครับเออประมาณนี้หรือถ้าคุณไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตขนาดนั้นแต่คุณเรียกว่าคุณจะเป็นคนที่สามารถควบคุมกำหนดชีวิตทิศทางเรียกว่ากำหนดทิศทางชีวิตคุณได้ด้วยตัวเองเออบางคนอาจจะทำงานอิสระที่ควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นี่คือความหมายของราชินีดาบและนอกจากนี้คือบุคลิกของคุณที่เป็นคนเก่งคนแกร่งไม่ยอมคนเออแต่ก็รู้จักผ่อนปลนตามที่เหมาะสมคุณสามารถให้คุณให้โทษใครก็ได้ตามความเหมาะสมและเขาจะอยู่ใต้คุณเขาจะยอมคุณเออถ้าได้รู้จักได้คบหากันคนคนนี้เนื้อคู่คนเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆตามวันเวลาคนนี้เข้ามาคนน้นออกไปมีคนมาใหม่มาได้เรื่อยๆเป็นคู่จรคู่ผ่านมาให้เลือกได้เรื่อยๆกว่าจะเจอคู่แท้ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยอันนี้เราก็ดูกันเป็นการอัปเดตพลังงานไปไม่ต้องซีเรียสนะครับเออตราบใดที่ยังมีลมหายใจเรามีโอกาสพบเจอผู้คนมากมายเออไม่ต้องรีบนะ เวลาเจอคู่แท้เนี่ย มันจะมีสัญญาณบอกเลยว่า จะมีความอบอุ่นใจอย่างประหลาดคุ้นเคยกันอย่างประหลาด และไม่ได้คิดไปเองด้วยบางคนมาถามว่าเอ้ยความรู้สึกอ่าคุ้นเคยอบอุ่นเนี่ยมันคิดไปเองหรือเปล่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่เลยคุณถามใจตัวเองด้วยเซนส์สัญชาตญาณได้เลยว่าไอ้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆโดยไม่ได้ปรุงแต่งหรือเปล่าเออเพราะบางคนไปปรุงแต่งไปคิดฝันไป ตั้งความหวังก็มีเป็นไปได้ในบางท่านที่คาดหวังมากเกินไปจนอาจจะเกิดความเพ้อฝันนี่ต้องพูดกันตรงๆนะแต่ถ้าเป็นความคุ้นเคยความรู้จักมักคุ้นความถูกอกถูกใจกันอย่างประหลาดบอกไม่ถูกอยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจคุยกันแล้วอบอุ่นเออแทบจะไม่มีปัญหาอะไรกันเลยแบบนี้นี่คือสัญญาณคู่แท้ถ้าทะเลาะกันตลอดมีปัญหากันตลอดสร้างเรื่องสร้างราวนำความเดือดร้อนมาให้แบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคู่เวรคู่กรรมไม่ต้องไปเอาเออฟันธงให้อย่างนี้เลยคู่แท้ต้องนำมาซึ่งความสบายใจ มีแต่ความรักตลบอบอวลไปหมดในชีวิตเออไม่ได้แปลว่าคลั่งรักนะแต่หมายความว่ารักบริสุทธิ์จากใจอ่ะเออคุณแยกแยะได้ทุกคนมีเซนส์ผมว่าให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองได้เลยแล้วบุคคลลักษณะดังกล่าวโดดเด่นเป็นพิเศษณช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตมากมายขนาดไหนที่ผ่านมาแต่แนวโน้มของเนื้อคู่ในลำดับถัดไปหรือคนที่จะมาเร็วๆเนี้ยคุณจะเจอคนลักษณะดังกล่าวอืมใจร้อนปุบปับฉุบฉับฉับพลันเออทำอะไรเลยดูเร็วไปหมดแต่มีความอดทนรอคอยได้แล้วก็เป็นคนเด็ดขาดคำไหนคำนั้นอ่าซื่อสัตย์เชื่อถือได้และแต่คุณก็จะเอาเขาอยู่หมัดเออไม่ว่าเขาจะเก่งมาจากไหนเขาจะยอมคุณประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งลักษณะเนื้อคู่ของคุณณปัจจุบันนี้โอกาสที่คุณจะได้เจอคนลักษณะดังกล่าวนะครับลองไปสังเกตดูว่าตรงกับคนรอบข้างบ้างไหมมีคนอย่างนี้เข้ามาไหมถ้ามีลองศึกษาเขาลองคบหาดูได้ไม่เสียหายนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าคู่แท้จะมาในเวลาที่เหมาะสมเองไม่ต้องซีเรียสค่อยๆดูกันไปครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเนื้อคู่ของคุณจะมีลักษณะอย่างไรนะครับอัปเดตพลังงานปัจจุบันนะครับเพราะพลังงานคนเราโชคชะตาคนเราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆแล้วแต่การกระทำแล้วแต่บุญวาสนาเออทำดีได้ดีมากขึ้นทำไม่ดีก็ดวงก็แย่ลงได้นะครับประมาณนี้นะคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบผมย้ำเสมอ เป็นฝั่งเขาแหละเออหรือไม่ก็เป็นพลังงานรวมๆเจ็ดไม้เท้า Seven of ห้าดาบ Five of Swords โอ้คนนี้หนักพอสมควรแต่ไม่เป็นไร สรุปดี The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นี่ไงหกถ้วยดีดีดี Six of Cups มาขยายความกันคุณกองที่สองลักษณะเนื้อคู่ของคุณอัปเดตพลังงานปัจจุบันคุณมีโอกาสจะได้เจอคนแบบไหนณปัจจุบันนะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอคนแบบไหนก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้คุณมีโอกาสเจอคนที่ มีความจริงจังกับชีวิตอืมซีเรียสกับชีวิต ไม่ใช่ไม่ดี คนลักษณะนี้มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้มากเพราะเขาจริงจังกับทุกเรื่องเพียงแต่ข้อเสียนิดหน่อยคือจริงจังเกินไปจนทำให้เขาเครียดได้วิตกกังวลได้บางคนอาจถึงขั้นกระวนกระวาย คิดกังวลล่วงหน้าหรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่เพียงพอฝันร้ายได้ในบางคนอะไรแบบนี้นี่คือความหมายของเก้าดาบผมถึงบอกเสมอว่าไม่ต้องกลัวดาบเขามาเตือนบางอย่างเขามาบอกคุณในลักษณะบางอย่างเท่านั้นเอง เก้าดาบอันนี้กับคนนี้ก็อย่างที่บอกกันแหละซีเรียสจริงจังทำอะไรจริงจังมากบางทีจริงจังจนเก็บไปฝันเก็บไปนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นี่คือเก้าดาบของคนนี้เออ เขาเป็นคนต่อสู้ชีวิตนะเขาสู้ชีวิตไม่กลัวอุปสรรคใดๆทำงานเต็มที่ลุยเต็มที่เล่นก็เล่นเต็มที่ทำงานก็ทำงานเต็มที่แทบไม่มีเวลาพักผ่อนให้ตัวเองใครมาไหว้วานอะไรช่วยหมดพร้อมไฟพร้อมลุยเออใจถึงพึ่งได้แบบนี้ ข้อดีมันก็มีคือได้ใจคนหมู่มากได้บุญด้วยแต่ข้อเสียก็คือคนบางคนคนบางคนจะมองว่าเขาใช้งานง่ายเออให้ทำอะไรก็ทำแบบนี้ก็เป็นข้อเสียของเขาซึ่งเราจะค่อยๆช่วยดูเขาไปถ้ามีโอกาสได้คบหามีโอกาสได้พูดจาแบบนี้ค่อยว่ากัน แล้วก็ เป็นคนที่แยกแยะเก่งว่าควรจะรักษาอะไรไว้ควรจะปล่อยอะไรทิ้งไว้ข้างหลังนะ เรียกว่าคนคนนี้ถ้าทำอะไรไม่สำเร็จแน่ๆทำยังไงก็ไม่สำเร็จเขาสามารถปล่อยวางได้ทันทีเมื่อเขาเห็นทุกความเหมาะสมว่ายื้อไปก็ไม่เกิดประโยชน์คนคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานและไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์เขาอาจจะเคยเจ็บปวดช้ำใจใดๆมาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวใดๆเขาจะใช้ความตั้งใจความสามารถของเขาทำอย่างเต็มที่แล้วก็มีไทม์ไลน์มีช่วงเวลาของเขาเขาจะกำหนดเวลามี deadline ของเขาในใจเสร็จสรรพว่ากิจกรรมนี้ควรรอนานแค่ไหนถ้าเกิน deadline เขาจะไม่เอาต่อไปและเขาจะทิ้งได้เลยคนนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์ก็มีส่วนบ้างเรียกว่ามีความเด็ดขาดใช้ได้เออ คนคนนี้มักจะเคยเจอเหตุการณ์แบบปุบปับฉับพลันมาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือมากกว่านั้นในชีวิตเป็นเรื่องช็อกความรู้สึกได้อย่างเช่นสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เคารพสูญเสียคนรักหรือแม้แต่ตกงานกระทันหันบางคนอาจถึงขั้นเคยล้มละลายบางท่านเท่านั้นนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับถ้ารู้สึกไม่ตรงลองดูกองอื่นได้นะเออแต่พลังงานกองนี้มาแบบนี้ก็ต้องทายว่าอย่างนี้แหละคนคนนี้มีโอกาสเจออะไรมาหนักหนาสาหัสหนักหน่วงเกินกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้แต่ข้อดีในข้อเสียก็มีข้อดีคือทุกสิ่งที่เขาเจอมาหลอมรวมให้เขากลายเป็นคนเก่งคนแกร่งนะหลอมรวมให้เขากลายเป็นคนเก่งคนแกร่งแล้วก็มีตัวตนยืนหยัดอยู่ได้จนทุกวันนี้จนได้มาเจอคุณมีโอกาสได้มาเจอคุณแล้วคุณเนี่ยแหละก็จะเป็นกลไกสำคัญเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเขาสดชื่นขึ้นเออ งานนี้ดูเหมือนคุณจะได้บุญกว่าเออเหมือนคุณจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเขาเออมันเป็นลักษณะคู่เกื้อหนุนเออเขามาดีเขาจะเจออะไรมาหนักก็แล้วแต่แต่เขามาดีแล้วต่างคนต่างมีไมตรีให้กันมีโอกาสเป็นรักต่างวัยได้ด้วยตามความหมายของไพ่ใบนี้เออไม่ว่าจะต่างมากต่างน้อยพลังงานสลับกันได้อายุใครจะมากกว่าก็ไม่สำคัญสลับกันได้แต่มีความต่างวัยแน่นอนนี่แล้วก็จะมีการมอบมิตรไมตรีอย่างดีให้กันเป็นอย่างมากและความหมายที่สองแถมให้นิดนึงความหมายที่สองของใบนี้มีโอกาสเป็นคนเก่าๆในชีวิตที่อาจจะไม่เจอกันนานแล้ววนกลับมาก็ได้คนเก่าไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าอาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเก่าอะไรได้หมดนี่คือความหมายที่สองแต่ความหมายที่หนึ่งเด่นๆคือรักต่างวัยเอออาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้แต่มันรักต่างวัยแน่นอนและความหมายที่สองคือคนเก่าๆในชีวิตที่ไม่ใช่แฟนเก่าเออเป็นคนรู้จักเก่าๆได้ แล้วก็จะมีมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจอย่างดีให้กันมากไม่ว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบไหนความสัมพันธ์นี้คาดหวังถึงการพัฒนาได้ ไพ่ความรักคู่ครองไม่โดดเด่นกองนี้แต่ไพ่มิตรภาพชัดเจนกับหกถ้วย เรียกว่าเอาว่าพัฒนาได้กันแล้วกันกับคนคนนี้นะการเข้ามาเป็นคู่กันได้พบเจอกันครั้งนี้ทำให้คุณชื่นใจเขาก็ชื่นใจมีความยินดีต่อกันมากแล้วก็สามารถพัฒนาได้ดังกล่าวแต่ยังไม่ต้องคาดหวังไปไกลถึงขั้นแต่งงานหรือสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้เพราะว่าเรียกว่าไกลเกินไปสำหรับกองนี้ คุณจะต้องศึกษากันไปมากกว่านี้ฝ่าฟันด้วยกันมากไปกว่านี้แต่สิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นคือชีวิตทั้งคุณและเขาเมื่อเจอกันจะมีความสุขสดชื่นมากขึ้นโดยอัตโนมัติแบบนี้ทายให้แบบนี้เลยนะครับคุณกองที่สองลองไปสังเกตดูคนลักษณะดังกล่าวที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับมีโอกาสเป็นเนื้อคู่คนปัจจุบันของคุณขอใช้คำว่าคนปัจจุบันเพราะคนเราสามารถมีคนเข้ามาได้ตลอดนะครับมาให้เลือกได้ตลอดคนปัจจุบันของคุณจะมีแนวโน้มดังกล่าวนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้ในหัวข้อเนื้อคู่ของคุณลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอัปเดตพลังงานปัจจุบันเออดวงคนเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆตามการกระทำตามแรงบุญวาสนาทำดีได้ดีบุญวาสนาดีขึ้นทำไม่ดีวาสนาไม่ดีดวงก็ตกได้อะไรแบบนี้จังหวะชีวิตทุกๆอย่างมีผลต่อกันหมดนะครับมาดูกันว่าณปัจจุบันเวลานี้เลยที่ดูคลิปนี้นะลักษณะเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสจะได้เจอคนแบบไหนเออคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Fool เจ็ดถ้วย Seven of Cups โอ้โห แซบ ห้าไม้เท้า Five of Wands อ่า ราชินีถ้วย Queen of Cups โอ้ยดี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  The Magician มาขยายความกันคุณกองที่สาม ลักษณะเนื้อคู่ปัจจุบันของคุณที่มีโอกาสได้เจอนะคนเราไม่ว่าจะเจอคนมามากมายแค่ไหนจะมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตกี่คนแต่ปัจจุบันนี้ดวงชะตาณปัจจุบันนี้ตามพลังงานรวมของไพ่กองนี้ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับบอกว่าลักษณะเนื้อคู่ปัจจุบันของคุณคุณมีโอกาสเจอคนที่ มีความสุข มีความสุขด้วยตัวเอง ชีวิตค่อนข้างรื่นเริงบันเทิงใจลันลา บางคนอาจจะเป็นสายปาร์ตี้หรือแม้แต่บางคนเป็นสายเก็บตัวอยู่บ้านทำงานอดิเรกก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีความสุขด้วยตัวเองคนคนนี้จะทำไม่ว่าจะเป็นการทำงานอดิเรกที่ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวหรือไปเข้ากวนกลุ่มกับเพื่อนคอเดียวกันหรือแม้แต่แนวสังสรรค์เฮฮาก็ได้หมด The Fool ไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าจะต้องลันลาเฮฮาแบบไหนเอาเป็นว่าเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองสูงมากเออหลายคนมีเสน่ห์ด้วยอ่าพอบอกมีเสน่ห์คุณจะเริ่มตกใจว่าเจ้าชู้หรือไม่บอกเลยว่า เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้สักเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์ที่มีตัวเลือกเออตัวเลือกนี่ไม่ใช่เขาไปเลือกด้วยนะมีเข้ามาเอง เขาเป็นคนมีความสุขเออพอเขามีความสุขเขาก็ดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาทำให้เขามีตัวเลือกใครๆก็อยากเข้ามาใกล้ชิดเขาใครๆก็อยากได้ความสุขจากเขาไม่ว่าทางใจหรือทางกายอันแน่นี่ต้องว่ากันตรงๆเลยอย่าไปคิดว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าอย่าไปคิดว่าคู่แข่งจะเยอะหรือเปล่าถ้าอยากได้ของดีไม่ต้องกลัว โอเคสถานการณ์รอบด้านบางทีนะมีคนอยากได้เขาเยอะดังกล่าวอาจจะมีการแย่งชิงกันอยู่มีการแข่งขันกันอยู่มีการทำคะแนนพยายามเอาชนะใจเขาคุณไม่ต้องไปแคร์นั่นคือชีวิตปกติของเขามีคนเข้าหาเขาเยอะมีคนอยากได้เขาเยอะอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปสนใจถ้าเขาจะเป็นคู่คุณในที่สุดเขาจะเลือกคุณเออ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณเขาจะไม่สนเลยว่าใครอยากได้เขาเขาจะเลือกคุณ เขาจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีเออเหมือนไข่ในหินขึ้นหิ้งเลยทำไมถึงก็กราบไหว้นะ เออเขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนน่าทนุถนอมมีเสน่ห์มากๆคือต่อให้เขามีเสน่ห์มาแค่ไหนเขาจะมองคุณว่ามีเสน่ห์กว่าเขาเป็นสิบเท่าร้อยเท่าเรียกว่าคนมีเสน่ห์มาเจอกันเออ ไม่ว่าใครจะมาตีกันแย่งกันอยากได้เขาเขาจะมีตัวเลือกมากแค่ไหนถ้าเขาได้เจอคุณเขาจะหยุดที่คุณเลยคนนี้เออ แต่ว่าจะไปด้วยกันได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นเอานิดหน่อยเพราะว่ามันต้องเป็นการปรับตัวเข้าหากันคุณมีโอกาสที่จะเจอกันแบบงงๆเจอกันด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตนำมาให้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำพามาบารมีครูบาอาจารย์ส่งมาคุณอาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกันนับถือเทพองค์เดียวกันแบบนี้หรือแม้แต่ ชอบไปทำบุญในที่ลักษณะคล้ายๆกันหรือทำบุญที่เดียวกันแล้วสวนกันไปสวนกันมาคลาดกันไปคลาดกันมาไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นได้แล้ววันดีคืนดีมีโอกาสได้มามีเหตุให้มารู้จักกันแบบนี้ได้เอออาจจะเจอกันในที่ทำบุญได้เจอกันในงานบุญได้เจอกันในกิจกรรมเพื่อส่วนรวมบางอย่างหรือแม้แต่เพื่อนของเพื่อนแนะนำมาสายบุญแนะนำมาก็ได้นะประมาณนี้โดดเด่นมากในเรื่องการเจอกันแบบไม่คาดฝันเออเกิดความพิศวงในใจว่าเฮ้ยมาเจอกันได้ยังไงอะไรแบบนี้ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าอ่าอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องการครองคู่แต่งงานโดยเร็วอะไรก็เกิดขึ้นได้คนเราบางทีคบกันเดือนสองเดือนอ่ารักกันจริงถูกอกถูกใจมากไม่มีข้อตำหนิใดๆตกลงคบหาแต่งงานได้เลยไม่จำเป็นต้องดูใจกันสามปีห้าปีเจ็ดปีแบบแต่ก่อนไม่จำเป็นและไม่มีอะไรการันตีได้ด้วยว่าคนที่ดูใจกันนานๆเป็นสิบปีจะมีชีวิตคู่ที่อยู่รอดปลอดภัยเออบางคนคบกันมาสิบปีสิบสองปีแต่งไปปีเดียวเลิกก็มีบางคนเจอกันเดือนสองเดือนแต่งเลยอยู่กันจนแก่เฒ่าก็มีทุกอย่างสลับกันพลังงานกันได้หมดมันแล้วแต่คู่แล้วแต่คนไม่สามารถตรงทุกท่านมันอยู่ที่ความกล้าหาญของคุณณเวลานี้ว่าเมื่อเขาเจอคุณเมื่อคุณเจอเขาแล้วถูกอกถูกใจกันแล้วจริตตรงกันศีลเสมอกันแล้วกล้าเดินไปด้วยกันหรือเปล่าแค่นี้เองนะครับไม่ต้องกังวลอนาคตเออยังไม่ทันได้คบกันเลยยังไม่ทันจะแต่งงานเลยอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องเลิกนะเอออย่าคิดไว้ในหัวสมองไม่เอาคิดอะไรมันจะดึงดูดแบบนั้นมาตอนนี้คิดอย่างเดียวแค่ว่าถ้าได้เจอคนคนนี้แล้วทำยังไงจะรักษากันไว้ให้ดีที่สุดเออดูแลกันดีๆแบบนี้ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้เร็วกว่าและจะราบรื่นกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะคบกันได้อย่างมั่นคงสองคนไม่มีบุคคลที่สาม สี่ ห้าเข้ามาเกี่ยวข้องบุคคลที่สาม สี่ ห้าไม่จำเป็นต้องเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูหัวใจ อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่เพื่อนของเราก็ได้ที่อาจจะไม่เห็นด้วยหรืออะไรแบบนี้ค่อยว่ากันไปนะครับค่อยดูกันในพลังงานต่อๆไปแต่เอาเป็นว่าขอให้สบายใจว่าชีวิตนี้คุณไม่ขาดคู่คุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกเรื่อยๆและณเวลาปัจจุบันพลังงานปัจจุบันตอนนี้ที่คุณดูคลิปนี้คุณมีโอกาสเจอคนลักษณะดังกล่าวคนมีความสุขคนสบายใจคนที่มีตัวเลือกเยอะคนที่มีเสน่ห์มีคนอยากได้เยอะอะไรแบบนี้และเขาจะไม่สนใจใครอีกเลยเมื่อได้เจอคุณนี่ลองไปสังเกตดูนะครับคุณกองที่สามเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับ